Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ทุกวันอาทิตย์6:20 น.ทางช่อง 3 นะครับอ่ะตรุษจีนนี้เรามี plan อะไรกันบ้างครับ พวกคุณมี plan ไปไหนไหมทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน นี่แต่งตัวจะไปเซี่ยงไฮ้กันอยู่แล้วนี่นะ มีอะไรไหมพีพีจะไปไหน
หนูล่ะคะหนูเห็นแบบตรุษจีนเขาจะชอบไหว้หมูไหว้ไก่หนูก็เลยอยากไปไหว้แม่ใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไหว้แม่ใครพี่รู้นะพี่รู้นะ
อยากรู้ด้วยอยากรู้ด้วย
ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8
10เหรอ
โอ้ย
หล่อและฉลาด
ฮะแฟนคุณชื่อ10เหรอ
10ไม่ใช่ครับ10ลบ1 10ลบ1
เอออ่ะแล้วจะไปไหว้ใครผู้ใหญ่ใช่ไหม
ก็อาจจะไปไหว้ผู้ใหญ่ไหว้คนที่เราแบบคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เราอยากได้เงินจากเขาอะนะ
คนที่เราอยากอังเปาตัวต่อไก
ตีไปไหนตีไปไหน
ตีก็กลับบ้านครับกลับเชียงใหม่
อ๋ออยู่เชียงใหม่
ใช่ครับก็กลับไปหา
รับอั่งเปาป่ะ
ไม่รับครับไปให้
โอ้ยอ๋อเราทำงานแล้ว
เราทำงานมาแล้วไงเราก็ต้องให้กับพ่อกับแม่
เออใช่มีทำอะไร
ครับ ผมว่าผมอีกทางหนึ่งกับพี่ตีเลย ผมว่าจะหนี ตั้งแต่มีงานมีการนี่หลานๆขออั่งเปาตลอดเลยครับ
เออแล้ว
ทำไมอ่ะเราไม่ให้อ่ะ
ทำไมเรางกอ่ะ
เรา
ตอนเด็กๆเราก็เคยได้ไม่ใช่
หลานเขาก็มอง follow เอ้ยรีวิวฉ่ำขนาดนี้ไม่แบ่งเลยเหรอทำไมไม่คิดจะเผื่อแผ่เด็กมั่งอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรพี่
มีนเขาไปคนบ้านบ้างครับ
ไปแล้ว
โกรธแทนหลาน
เขาก็อาจจะเก็บเงินสร้างครอบครัวอยู่หรือเปล่า
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
อย่างคุณมาตูมล่ะครับ คุณมี plan ที่จะไปแจกแตะเอียให้กับเด็กๆ ที่คาริคาริของต้นหอมไหม
พี่บอกเลยนะ ถ้าเกิดน้องๆที่คาริคาริดูอยู่
ครับเฮีย
โอ้โห
ใจแป้วใจเฮียแป้วเลยใจเฮียแป้วเลย
กระชากลงแรงมาก
ฟังนะแค่หยิบกี่เพ้ามาไม่ทันเท่านั้นแหละ ไม่ได้มาเต็ม คือตั้งใจว่าปีนี้จะไปแตะเอียน้องๆที่คาริคาริสัก100,000
เอาแล้วน้องๆฟัง
แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ไปแล้วครับ
เพราะว่า
ยังติดเงินเขาไปอยู่300,000ที่ร้าน
ตรุษจีนนี้จะไปแก้ชงไหมถ้าเราโดนตัดหน้าเรื่องงาน
แก้ผ้าอย่างเดียว
พูดมาซิว่าในวงการบันเทิงมีใครปาดงานเราบ้าง
ก็มีต้นหอมดาด้า มาตูมเนี่ยหลักๆใน3ตัวนี้บางทีนะบอยภิษณุ
เราเพิ่งทำงานด้วยกันมา
แล้วรู้ไหมที่พูดมาต้นหอมดาด้าบอยอ่ะใช่ไม่เคยได้ทำกับเลย
ถ้าคุณตอบแล้วก็ตอบภาพของดาราเหล่านี้ได้คุณจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาเรียกงานกันอย่างเต็มที่เลยมาเลยครับนี่คือเรียงเต๋าซุปตา คะแนนนำเล่นก่อนทีมน้ำมนต์จะได้เล่นก่อนเราจะมีภาพของดาราเป็นบล็อกบล็อกพวกคุณจะยืนอยู่ข้างหลังแล้วผมให้คำใบ้มาปุ๊บคุณก็เรียงเป็นภาพออกมาบางทีเป็นตัว L ตัว I เป็นสี่เหลี่ยมหรือยังไงก็แล้วแต่คุณต้องเรียงให้มันถูกต้องได้ยินเสียงติ้งแปลว่าคุณได้คะแนนแล้วพร้อมนะครับขึ้นมาทั้ง4คนครับ
มา
ใหม่ดาวิ
แต้ว
ใหม่ดาวิ
อันนี้ขาใคร
คำใบ้ที่หนึ่ง
ป๋องกับพล
พระเอกตลอดกาล
พี่ก้องสารัต
มีอีกงานคือโค้ชเดอะไวท์
พี่ป๋องพี่ป๋อง
กีตาร์
พี่ป๋อง
ใช่เปล่า
เฮ้ย
ใช่เปล่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยอย่างนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถูกแล้วลูกมาทางนี้
บนนี้บนนี้เมื่อกี้ถูกแล้วใช่ป่ะนี่ถูกแล้ว
ถูกต้องพระเอกหล่อเข้มชอบรับบทเด่นเป็นเพลย์บอย
ใครวะ
พี่ป้อง
ป้องนวัดป้องนวัด
ถูกต้องป้องนวัด
คอ
นี่ป่ะ
อันนั้นพี่เป้านะที่ถืออยู่
ถูกแล้ว เฮ้ย
นี่มันกางเกง
จะหมดเวลากันตอนเรียน
เฮ้ยนี่ไงใช่ป่าวะ
ใช่
เฮ้ยเอานี่เอานี่มา
หมดวันละ
นี่ ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่อันนี้มันนาฬิกา
นี่
ได้แล้ว L L ไงตัว L ไง
อะไรอ่ะ
ไม่เอาวางไว้สิไม่แล้ว ไม่ใช่ อ๋อโห
ได้แล้ว นางเอกหนังพี่มากมีท่ายากคือพับเป็ด
ดาวิดาวิดาวิ
ไปดาวิ
เขียวชุดเขียวชุดเขียวมา
นี่อยู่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 นี่นี่เขียวอยู่นี่
อันนี้ขา
นี่อย่างงี้
มาต่อบนเลยต่อบนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ขา
ตรงนี้ ใช่
โอ๊ย
ถูกต้องเจ้าพ่อผีเมืองไทยใครๆก็เรียกว่าเรือจ้าง
บอกนี่เมื่อกี้มันตั้งไว้แล้ว
หัวพี่ป๋อง
ตั้งไว้แล้วนี่
หัว
ขา โอเค
ถูกต้องเจ้าแม่นาคีกำลังจะมีข่าวดีกับแฟนหนุ่ม
แต้วแต้ว
แต้ว
คอ
อยู่นี่อันนี้
แขนได้แล้วแขนฝั่งนี้
หมดเวลา
พอดี
ได้ไหมกรรมการ ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้
ได้ภาพสุดท้าย ของเก่ามีอยู่10บวกของใหม่อีก5คะแนนไป15คะแนน สบายแล้วเป็นโอกาสของพวกเราแล้วเราสามารถแซงเขาได้แล้วตอนนี้
ไม่น่านะไม่น่าได้นะ
ไม่น่า
จริงอ่ะ
ไม่น่าเก่งกันขนาดนั้นป่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเขาน้องไม่เคยมาหรือว่าเพราะอะไรหรือว่า
น้องอายุรวมกันน่ะยังไม่ได้พี่บอยคนหนึ่งเลย
เรารวมอายุใช่ไหม พูดแต่ว่า
ได้อะไรเนี่ย
มันก็ต้องเล่นว่าน้อง3คนรวมกันน่ะอายุเขาอ่ะมากกว่า IQ พี่บอย
ไม่ผมว่า
นายฝรั่งอันนี้หนักเลยนะ
ผมว่าพวกผมได้เปรียบครับเพราะว่าตอนพวกพี่เล่นอ่ะพอพวกพี่ต่อเสร็จพวกพี่ต้องถอยมามองอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยขิงอุ้ยอุ้ยเป็นเราเราไม่ยอมมีลายมีลาย
อย่าถอยเกิน19นะ อย่าให้เห็นว่าถอยเกิน19
ไม่เขาเตรียมไว้แล้วว่าเขาอ่ะจะดูตรงนี้ก่อนดูแบบ
โอ๊ยพี่ก็เตรียมกัน
อ้าวขึ้นมาเลยครับทั้ง4ท่านเชิญ พร้อมนะ เตรียมตัวเริ่ม ผู้จัดการอ้ำพัชราภาผันตัวมาขายไข่พะโล้
พี่เอขาพี่เอใช่ไหมเนี่ยใช่ขาพี่เอไหมเนี่ย
อ๋อโอเคหน้าเราไปตีเลยพี่เก่ง
พี่เอใส่กี่แอปเนี่ย
นี่เหรอไม่ใช่ โอ้ย
พี่เอสวยเลยอะอะไรอะ
นี่ปะนี่ปะนี่ปะโอเค
ได้ว่ะ
ขาบ้านหรือตัว
ขาอันนี้ขาอันนี้
บ้า
เออ
ว้าว
โอเค
ถูกต้อง คุณชายจุฑาเทพสุดหล่อเพิ่งขอแฟนแต่งงาน
หอย
เจม
หอยหอยเสนาหอย
เจมขอแฟนแต่งงาน
หอย
อันนี้เขาเปลี่ยนด้านล่างให้หน่อย
เกสบริกร
รองเท้านี่เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอว ถูกแล้ว
ถูกต้องนางเอกยิ้มสดใสผู้ครองใจอเล็กธีรเดช
โบพี่โบ
หอยหอย
นี่อันนี้ขาน่าจะขาวขาป่ะคะ
ง่ายค่ะเจอร์เนี้ย
โอเค
พระเอกหล่อเข้มล่ำประจำการอยู่ร้านทอง
เสนาหอยเสนาหอย
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่ค่ะตัวเอ้ยเสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาวนี่นี่นี่ข้างบน
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ไม่ใช่ว่ะ
ขาวเหรอ
ขาวขาวขาวกางเกงดำ
เกง
น่าจะ
นี่อีกอันหนึ่งอันหนึ่งมันต่อกัน
อันนี้เหรอ
ต่อ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กางเกงดำกางเกงดำสลับกันเอ้ย เท้าอยู่ไหนเท้า
พี่เกดนอนหรือเปล่ามันนอนเขาไม่ได้ตั้งเขานอนหมายถึงตัวเกดต้องนอน
ต่ออีกนี่ต่ออีก
ไม่อันนี้เหมือนจะอยู่ด้านข้างป่ะอันนี้
เอาแล้วเอาแล้วเจออุปสรรคแล้ว
แบบ feel แบบ
หมดเวลา
เออ
เก้า
โอเค
ถูกต้อง เพื่อนซีนายฝรั่งมีเพลงดังเพลงเดียวคือแอบเหงา
พี่หอย
หอยหัวอยู่นี่
ไหนพี่หอยนี่มีป่ะชุดป่ะ
พี่หอยพี่หอยนี่
อะไรคะ
พี่หอยพี่หอยพี่หอย
เฮ้ย
สีแดงสีแดง
หมดเวลา
เอ้ยยัง
อันนี้เอาลงมาเอาลง
มาลงมานี่
อันนี้ต่อนี้ อันนี้
โอเค
อันนี้อันนี้
ถูกต้อง ลูกสาวแห่งชาติทายาทอ่ำอมรินทร์
ขาอยู่นี่ อันนี้ไม่ใช่
ได้จบเกม โห พวกคุณได้ ทำให้เรียกว่าไอ้คำสบประมาทที่เขาพูดมากับคุณเนี่ยมันพลิกเกมทันทีเลยเฮ้ยนี่คุณทำได้6ภาพได้โบนัสอีก5โอ้โหคะแนนคุณจะได้เท่าไหร่เลยเนี่ยบวกไปอีก11คะแนนแล้วของเก่าที่มีอยู่มีเท่าไหร่มี8บวกของเก่า11 19คะแนน โอ้โห
ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่นั่งดีกว่า
โอ้ยไม่พูดเยอะด้วยเฮ้ย
ฟัง
เดี๋ยวรอดูที่เกม
แป๊บนึงนะเพิ่งเคยมาเหรอไม่ใช่นี่เกมที่2เอง รายการนี้วันนี้เราต้อง27เกม
ขิงไว้ก่อน
แต่ถ้าพวกคุณเก่งสถิติผมขอเชิญคุณไปที่สวนหลังบ้านของผมยืดเส้นยืดสายและลองไปเล่นเกมนี้ดูซิว่าคุณจะเดาทางถูกหรือไม่ตอบโดนโยนแต้มจ้า
เกมนี้นะครับพลาดไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกมหน้าเจอกันใหม่นะครับตอบโดนโยนแต้มบอกเลยนะครับว่าจากการอยู่มานานของสมาชิกทีมผมเนี่ยความรู้รอบตัวเยอะแน่นอนครับและผมมั่นใจในพี่มะตูมพี่บอยแล้วก็พี่บูมมากเลยครับว่าจะทำออกมาได้ดีมากๆพี่แพรครับเดี๋ยวเกมหน้านะครับมนจะกลับมาพังงาดแล้วครับรอดูเลยครับ
เพชรบุรี
เพชรบุรีมีไหม
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีมีไหม2 คะแนน